รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นัดพบคนดีให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวที่ถือว่าเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง ซึ่งมีประวัติความเป็นมาเรียกว่าจากยุคกรีกโบราณ เรียกว่าเป็นคล้ายๆกับทฤษฎีของพีทาโกรัสสามเหลี่ยมเอาหัวลงนะครับคือเรื่องของการใช้ศาสตร์แห่งตัวเลข หรือตามปรัชญาจีนโบราณที่เรียกว่าอี้จิง ซึ่งมีมา ห้าหก พันปีก่อนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีความแม่นยำที่นำมาใช้ประโยชน์ ไม่ใช่เป็นเรื่องของโชคชะตาหรือว่าโหรแต่เป็นสถิติที่นำมาใช้ ซึ่งเราใช้คำว่าเรียกว่าศาสตร์แห่งตัวเลข หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า numerology นะครับซึ่งเรามีบุคคลสำคัญที่เป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยต้าลี่ในประเทศจีนนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของหยุยหนาน หรือว่าหุยหนานที่เราเรียกกัน แล้วก็มาเรียนจบปริญญาเอกที่มหิดลนะครับด้านจุลชีวะ แต่ว่ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ บุคคลท่านนี้ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับที่จะได้มีโอกาสเชิญมาพูดคุยกัน ผมก็จะพยายามแปลคำต่อคำทำให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ได้เข้าใจกันง่ายๆ เร็วๆนะครับ ก็ขอต้อนรับดร Wanda Wang นะครับ Thank you very much to join our program today.
Thank you.
As I introduce about your background that you are the lecturer from Yunnan and from China, right?
Yes. Right.
And you have P H D about uh, microbiology from Mahidol University.
Right. Right.
That's correct?
Correct.
ครับ ผมก็ได้แนะนำไปก็ทำให้ได้เกิดความเข้าใจแบบนี้นะครับ So as you have the science background and how you related to the numerology ผมก็ถามว่าในฐานะที่มี background ทางด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลข นะครับ
I'm always interested in humans' behavior.
ซึ่งดรหวังบอกว่าเขาสนใจในเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์
Because it's a lot mysterious about humans' character and personality.
Misunderstood,
Yeah.
miscarrier, right?
Yeah, misunderstanding about each other, even yourself. You don't know yourself well.
Ah, easily to misunderstanding.
Right.
โอเค เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันง่ายๆ ทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจคนอื่นด้วยนะครับ That's the problem. ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหา
Yeah, this is, this is why I mean, since I'm involved with numerology, I find this is a very good knowledge, can help people in many ways.
ซึ่งตั้งแต่ได้พบสิ่งนี้ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยผู้คนได้เนี่ยมากมายหลายทางเลยทีเดียว How do you found this? แล้วคุณก็พบสิ่งนี้ได้ยังไง
This subject is a very long history, and, uh, since about five thousand years ago, it's originated in Egypt.
อ่าอันนี้ก็คือมีประวัติศาสตร์ที่เป็นวิชาความรู้มาตั้งแต่ยุคอียิปต์นะครับรวมๆ ห้าพัน กว่าปี
And finally reached in Malaysia, and many masters from Malaysia, they, they give a lot of research.
อ่าแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่ศึกษาในเรื่องนี้จำนวนมากมาย ซึ่งทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้สืบต่อกันมาด้วย So your mentor, right, from Malaysia as well?
Mm. Yes, right.
ก็นั่นหมายความว่าดรวันด้าหวังเนี่ยก็ได้เรียนวิชานี้จากท่านอาจารย์ที่อยู่ในประเทศมาเลเซียด้วย
Yeah. So since I'm involved with in this subject, I think this is something I have been looking for for so many years.
อ่าพอได้พบกับวิชานี้ขึ้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่านี้คือสิ่งที่ดรวันด้าพยายามแสวงหามาหลายปีเลยทีเดียว
Mm. Through numerology, we can discover ourselves, what is our talent.
ด้วยวิชาศาสตร์แห่งตัวเลขนี้เนี่ยทำให้เราได้ค้นพบตัวเอง แล้วก็ค้นพบความสามารถพิเศษหลายอย่างในชีวิตของเรา
So when you know yourself be- better,
เมื่อเรารู้จักตัวเราเองดีขึ้น
you, you can make your life better.
เราก็สามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นเช่นเดียวกัน
And when you know your friends, your family, your partners better, you can communicate with them better.
เมื่อเราได้รู้จักตัวเราเองแล้ว รู้จักเพื่อนของเรา รู้จักครอบครัวนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารด้วยความเข้าใจกันดียิ่งขึ้น
So when you have a good relationship with your Families or anyone around you, your life will be happier.
อ่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยความเข้าใจกับบุคคลรอบข้างของเรา หรือว่ากับครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตของเรานี่ดีขึ้น life อ่ามีความสุขมากขึ้น
And according to research, we know that seventy percent of disease of human being
อ่า
is from spirit, mental. When they are unhappy, they cannot have a health, good health.
อ่าเพราะฉะนั้นมีงานวิจัยนะว่าคนประมาณ เจ็ดสิบ คนเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอาความคิดนะครับเป็นเรื่องของความคิด right
Mm-hmm.
mental
Right, right.
right เป็นเรื่องของความคิดแต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจมันก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข happy
Yes.
right
So if you are not happy, you cannot be healthy.
ถ้าคุณอ่าถ้าคุณไม่มีความสุขสุขภาพของคุณก็จะไม่ดี
When you are healthy, the healthy is from your behavior and how to relate your behavior.
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสุขภาพจะดีมันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของเรา
Yes.
right
And this is why I spend a lot of time to study about numerology.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมดร.วันด้าหวังเนี่ยใช้เวลาเนี่ยยาวนานพอสมควรนะครับในการศึกษาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลข
So, for example, uh, when you have a kid,
เช่นตัวอย่างเช่นว่าถ้าเรามีลูกนะครับ
you need to know what is her talent.
เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าลูกของเรานะมีความถนัดอะไร
And you will know her behavior model.
และเราก็จะได้รู้แบบเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกของเรา
And you can advise or guide her better to her life.
เพราะว่าเราสามารถให้คำแนะนำหรือว่าชี้นำให้ลูกเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีได้
Some parents, they want to force their children become business person to make more money, but
เพราะว่ามีผู้ปกครองนะครับจำนวนไม่น้อยที่พยายามที่จะไปกดดันลูกหรือพยายามที่จะให้ลูกเนี่ยมาทำธุรกิจเนี่ยแต่
But maybe your child is very talented in art.
แต่ว่าบางทีเนี่ยพ่อพยายามที่จะบังคับลูกเนี่ยให้มาเป็นนักธุรกิจแต่จริงๆไม่ใช่เพราะลูกนี่ถนัดด้านศิลปะมากกว่า
And sometimes, uh, as a small child, they probably don't know herself well.
เพราะบางทีเด็กเนี่ยเมื่อเขาเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่รู้จักตัวเขาดีนักนะ
And actually, as a parent, when we have known some knowledge about numerology, then we can tell them, actually, she has very high potential in certain area.
อ่า อ่านั่นก็หมายความว่าถ้าบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีความรู้ในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขนี้เนี่ยก็จะสามารถรู้ได้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยมีความถนัดอะไรนะครับ
And in our lives, we need to find our life partner. That is
ซึ่งในชีวิตของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องอาพบกับคนที่จะมาเป็นหุ้นส่วนชีวิตของเรา หรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจก็ตาม
Exactly.
เนี่ย
And uh, sometimes we need to know, uh, uh, we need to know each person's personality and what is their element.
I see ซึ่งบางทีเนี่ยครับเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักซึ่งกันและกันกับบุคคลที่มามีปฏิสัมพันธ์กับเรา เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับธาตุของชีวิต ซึ่งธาตุทอทอทงสระอาตอเต่าสระอูนะครับครับ
Sometimes when you meet someone,
ซึ่งบางครั้งเวลาเราพบกับใครบางคนเนี่ย
and maybe other person think this person is not suitable for to be your life partner.
ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับเราก็อาจจะอาจจะมีคนดูว่าเอ้ยคนคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าบุคลิกลักษณะอะไรต่างของเขาหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันไม่สอดคล้องหรือมันไม่น่าจะเข้ากันกับเราได้นะที่จะมาเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย
But according to our research, we can know your element and this person's element is supporting each other.
อ๋อซึ่งก็มีงานวิจัยนะครับว่าบุคคลซึ่งมีธาตุของธาตุหนึ่งในตัวเองนะครับแล้วก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลซึ่งมีธาตุอีกธาตุหนึ่งในตัวเองนั้น ว่ามันจะเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้ อันนี้ก็เรียกว่า so in each person they have different element,
Right,
right? And in each of them the element that it will support or are against each other.
right.
This is numerology can tell,
Exactly. Right.
right? ก็นั่นหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยเมื่อจะถูกถอดตัวเลขออกมา แล้วจะรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีธาตุอะไร แล้วธาตุไหนที่มันเข้ากันได้ หรือธาตุไหนที่มันต่อต้านกัน มันจะได้ไม่มีปัญหาต่อกัน So
When you find a right person, you and that person's relationship is supporting each other. That means your combination will bring the best part of you and her.
อ่า I see ก็นั่นหมายความว่าเมื่อเรารู้ว่าบุคคลที่มีธาตุเหมือนกันแล้วเนี่ย เวลาเรามาทำอะไรร่วมกันนั้นเนี่ย ก็ถือว่ามันจะก่อให้เกิดในส่วนที่ถือว่าดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เรียนรู้โดยพื้นๆนะครับ แนวของศาสตร์แห่งตัวเลขว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ
เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่น ที ซี สามห้าศูนย์ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท รับฟรี ตู้เย็นขนาด สี่สิบเจ็ด ลิตร มูลค่า สามพัน บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์ห้าห้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าห้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้ว จะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจร ขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง วันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
กระบี่ รีสอร์ท
เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า สองพัน คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
จากจุดเริ่มต้นปณิธานก่อตั้งบริษัทไอยรา ส่งเสริมคุณค่างานวิจัยไทย แบ่งปันโอกาสสู่สังคม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งคุณค่า สร้างแบรนด์สีขาว We Care We Share We Grow.
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลข ซึ่งเป็น อดีตก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย ที่หยุยหนาน Agriculture University ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของหยุยหนานของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ท่านเป็นคนที่อยู่ในเมืองต้าลี่ แล้วมาเรียนจบปริญญาเอกนะครับด้านจุลชีวะที่มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งถือว่าเป็นชาวต่างชาติที่มาเรียนปริญญาเอกในเมืองไทยจนจบปริญญาเอกก็ไม่ง่ายนักนะครับก็ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์แต่ว่าได้ทุ่มเทในการศึกษาวิชาศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยเป็นเวลาหลายปีอย่างที่ท่านได้บอกไปแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นเรื่องของสถิติซึ่งมีประวัติมาจากอียิปต์โบราณกว่า ห้าพัน ปีและท่านก็ได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ As I mentioned that um, who you are, and this is the second part that we would like to uh, we need to know more about uh, what other benefits from numerology can help of the human behavior. ผมก็ได้บอกว่ามันมีประโยชน์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับนอกจากที่เราได้พูดมาแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์
Mm.
So
Actually, uh, numerology can help us in many different ways. We just mentioned uh, to improve communication quality.
ซึ่งในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขนั้นช่วยเราเนี่ยในหลายทางมากมายเลยทีเดียวแล้วก็มันก็ช่วยในเรื่องของ uh, improve communication, right?
Right.
ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยปรับปรุงคุณภาพของการสื่อสารดีขึ้น then
And uh, to find your right partners.
แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยได้ ค้นหาคู่ที่จะมาทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตของเราที่ใช่
And also to help you make a good decision in your life,
ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของเรา
in career. For example, if you want to open your company branch in different direction, and uh, the numerology will help you choose the right direction.
อ่า I see อ่านั่นหมายความว่าศาสตร์แห่งตัวเลขก็จะช่วยด้วยเช่นสมมุติว่าเรามีบริษัทแล้วเราต้องการขยายสาขาไปยังพื้นที่ต่างๆเพราะฉะนั้นศาสตร์แห่งตัวเลขก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเลือกสถานที่ที่ใช่และก็ถูกต้อง
And also, according to your personal numerology, then uh, can help you, we can help you to, to see what kind of business you should avoid.
Too much or avoid.
Yeah, avoid. Some is very good for you, but uh, if your element is fire,
อ่า อ่า
then it's not Not suitable to choose some <laughs> water business.
For water โอเค นั่นก็หมายความว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของส่วนตัวเราเหมือนกันว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเรามีธาตุประจำตัวแบบนี้เราจะเลือกธุรกิจแบบไหนเพราะว่าธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันใช่แต่ธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็เช่นสมมติเราเป็นคนธาตุไฟนะครับถ้าเราจะทำงานธุรกิจกับคนที่เป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยก็แน่นอนที่สุดว่ามันก็เข้ากันลำบาก
And uh, also from the numerology, we have, uh, we have found so many formulas. We know that some can be very dangerous. For example, some people from, from our research that can face some car accident.
อ่านั่นก็หมายความอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันว่าในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยมันก็มีสูตรที่บอกให้เราได้รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญเช่นเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์
And some people, they may, in, if they choose the wrong partner, they may involve some court case.
ซึ่งถ้าเกิดว่าสำหรับบางคนวิชาศาสตร์แห่งตัวเลขก็จะช่วยให้เรารู้เหมือนกันว่าถ้าเราไปมีปฏิสัมพันธ์หรือร่วมงานกับใครบางคนก็อาจจะทำให้เรานี่มีโอกาสถูกฟ้องได้นะครับ
And, uh, some children, in, from their numerology, we know they have, they have some potential to commit suicide.
อ่าเด็กบางคนเนี่ยนะครับในเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้เหมือนกันว่าเด็กบางคนเนี่ยถึงขนาดที่เขาเนี่ยฆ่าตัวตายได้นะบอกได้เลยว่าเด็กจะมีโอกาสฆ่าตัวตายหรือเปล่า
And all this we have researched, we find the formula, and then we use it to test it in practice, and we find it's so accurate.
ซึ่งเรื่องที่ได้บอกนี้นะครับมันมีงานวิจัยมีงานวิจัยนะครับไม่ใช่พูดขึ้นลอยๆแล้วก็พบว่ามันมีมีความจริงสูงเนี่ยพอสมควร We cannot say that hundred percent but mostly possible.
High,
How many percent?
when nothing, <laughs> nothing is uh, conservatively say, I would say eighty percent.
ซึ่งมีความเป็นจริงอยู่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยนะครับ so
But for my experience, almost I saw most of them, even more than, even about ninety-five percent.
อ่าแต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ให้คำแนะนำเรื่องนี้มานะที่พบเนี่ยรวมๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือปัญหาสังคมที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์พฤติกรรมของคนจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งมาแตกแยกกันไม่ว่าจะเป็นการเลือกคู่หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูกด้วยความเข้าใจ นะครับ So as I mentioned about the human behavior, how can we solve, right? So how about uh, another things that what you want to say? ผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ครับ
So what I want to say is when we know the some knowledge about, about numerology, all those sad, sad things or dangerous things in our life can be avoided or can reduce the harm.
อ่า นั่นก็หมายความว่าศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยเมื่อทำให้เราได้รู้ถึงสิ่งที่จะก่อให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถรู้ล่วงหน้าว่ามันมันมีอันตราย และเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้
The one more thing I want to say, everyone is born with a talent, with a gift from God.
อ่าฮะ
And, uh, if you know all your talent, you can live with your high potential of your life.
อ่าก็ถ้าเรารู้ในเรื่องของความสามารถศักยภาพในชีวิตของเรา ก็แน่นอนที่สุดมันก็ฉุดให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่อย่างมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
Mm, yeah.
So that's all right.
Yeah, that's all.
And uh, uh, for this thing, do you have any seminar? Uh, you you how can we say that?
Uh,
Can we invite you
mm,
to organize some seminar, and maybe the audience who are interested in this can contact or can come, right?
mm,
We can show an address or contact number, whatever, at the the screen.
mm.
ผมบอกว่าอาอาจารย์วันด้าเนี่ยสามารถที่จะจัดสัมมนาอะไรต่างๆได้ไหมเผื่อมีท่านผู้ชมเนี่ยสนใจจะติดต่อมา แล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้บ้างนะครับ right?
Yes, of course, they can contact you.
อ่า
<laughs>
ก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับ So uh, normally
Mm.
uh, how long it can be, one days or how many hours that you can teach them and uh, how they can look after themselves with numerology? ผมก็บอกว่าคงใช้ระยะเวลาประมาณนานเท่าไหร่หนึ่งวัน หรือว่าประมาณกี่ชั่วโมง ที่เขาสามารถเอาศาสตร์แห่งตัวเลขนี้มาใช้ในการในชีวิตประจำวันได้
I think about, uh, three hours is, uh, is enough to know the briefly uh, uh, knowledge.
Oh, really? อ่า
Mm.
อาจารย์บอกว่าแค่ประมาณ สาม ชั่วโมง ก็จะเป็นความรู้ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ just
No, ju-, just to know, know roughly about this subject.
อ่า ก็ได้รู้คร่าวๆเกี่ยวกับวิชานี้ it can use as well, right, in their family?
Yeah, they can use, but, uh, don't uh, you misusing.
I see.
<laughs>
Just three hours, or it will be good for the whole day? Four hours, five hours?
Yeah, well, ha-, ha-, half a day is enough.
อ่ะ เขาบอกว่าแต่ถ้าผมก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วมันใช้ได้แบบคร่าวๆแบบนี้ หรือว่าอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปใช้ผิดๆ แล้วผมก็ถามว่านานเท่าไหร่ อาจารย์ก็บอกถ้าครึ่งวันเนี่ยมันก็คงจะดี so a half day, right?
Yeah, half day just for preview, preview, half day for preview.
โอเคประมาณครึ่งวัน Okay, for this last minute, what would you like to say to the audience?
Please ผมบอกว่านาทีสุดท้ายอยากจะคุยอะไรกับท่านผู้ชมเชิญเลยครับ
Uh, I just want to say, everyone, when you were born, you are with gift and talent from God.
ทุกๆคนที่เกิดมานะครับก็ถือว่าเป็นของประทานของขวัญเนี่ยจากพระเจ้านะครับ
And from this, from numerology, you will know fully about yourself, what is your talent.
จากศาสตร์นี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รู้อย่างอย่างอย่างมากเลยนะครับว่าความสามารถหรือว่าความถนัดของเราเนี่ยคืออะไร
And I hope you know your all talent and live the high potential or full potential of your life.
ก็เขาก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความสามารถพิเศษหรือว่าพรสวรรค์อะไรก็แล้วแต่ก็จะช่วยยกระดับชีวิตของเราได้เช่นเดียวกัน
And don't waste God, the gift God give to you.
อย่าให้ของขวัญหรือของประทานที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยมันเสียเปล่าไป
At the same time, from the numerology, you will know where and what point is some, some point you can improve and do better.
ก็เช่นเดียวกันความรู้ทางด้าน numerology หรือว่าศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงนะพัฒนาในจุดสำคัญนั้นให้ดีขึ้น
Mm-hmm.
Yes,
Yes.
ครับท่านผู้ชมครับก็รายการนัดพบคนดีก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์ Wanda Wang ที่ได้ให้ความรู้ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ศาสตร์แห่งตัวเลข numerology. Thank you very much. I hope to invite you to our program again.
Thank you. Mm.
Thank you very much.
Okay. Thank you.
นะครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคลองไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission. คุณสิทธิพล as you are the entrepreneur and investor and who are interested about Klong Thai uh, mega project,
Yes.
what would you like to say in the Mandarin through the uh, peoples uh, uh, in China, please?
围绕这个泰国运河，就是这个 Canal，这对全世界的人都有很大的影响，还有对全世界人都有帮助，啊，对环保也是很重要。我本人希望，啊，全全世界的人和中国人都，啊，帮助这个项目可以早早早期完成，开始建设，
อืม
就是我的希望。呃，更希望泰国的政府快一点的给我们的支持，跟全世界的，呃的全世界的人给我们支持啊，谢谢。
อ่า
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย พบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบินนำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรคก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ